COE Occupational Health at Bangkok Hatyai Hospital ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งใน Center of Excellence ของเครือ BDMS เนื่องจากมีความเชี่ยวชาญด้านอาชีวอนามัยแบบครบวงจร ในปี 2562 ทางโรงพยาบาลได้เสนอชื่อเข้ารับการตรวจรับรองมาตรฐานการจัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อม และเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่ได้รับโล่รางวัลในระดับดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและอาชีวเวชศาสตร์ให้บริการแบบครบวงจร ด้านงานป้องกัน งานส่งเสริมสุขภาพ Health Promotion งานการรักษา
การรับบริการตรวจสุขภาพคนทำงาน สามารถรับบริการได้ที่แผนกส่งเสริมสุขภาพชั้น 2 โดยทางหน่วยงานมีแพทย์อาชีวอนามัยที่มี certificate รองรับ ทั้งการตรวจสุขภาพอาชีวอนามัย OGUK ปีโตแนส การทำงานในพื้นที่อับอากาศ และการตรวจสุขภาพคนเดินเรือทั้งไทยและมาเลเซีย ออกตรวจเป็นประจำทุกวัน ในส่วนของขั้นตอนการชั่งน้ำหนักวัดความดัน ทางโรงพยาบาลให้บริการผ่านเครื่อง IOMT ซึ่งเป็นเครื่องที่นำผลการตรวจเข้าสู่ระบบ HIS ของโรงพยาบาลแบบอัตโนมัติค่ะ ทางโรงพยาบาลให้บริการเจาะเลือดโดยพยาบาลวิชาชีพ และมีห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 15189 และ 15190 การให้บริการตรวจเครื่องมือทางอาชีวอนามัย โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย ผ่านการรับรองมาตรฐานขั้นสูง และให้บริการการตรวจโดยเจ้าหน้าที่ที่มี certificate รองรับ การตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอก ทางโรงพยาบาลได้มีการออกแบบให้มีทางเดินระหว่างหน่วยงานที่เชื่อมต่อกัน เพื่อความสะดวกของผู้รับบริการแบบ One Stop Service การพบแพทย์ตรวจร่างกาย ทางโรงพยาบาลมีแพทย์อาชีวอนามัยที่มี certificate รองรับเป็นประจำทุกวัน ในขั้นตอนการรายงานผลตรวจสุขภาพ ทางโรงพยาบาลได้นำเทคโนโลยีในการ Import ผลตรวจสุขภาพ จากระบบ SIS ของโรงพยาบาล เข้าสู่แบบฟอร์มบริษัทต่างๆ แบบอัตโนมัติ ผ่านโปรแกรม My Health World ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวสามารถปริ้นผลการตรวจสุขภาพ เพื่อให้บริษัทคู่สัญญา สามารถดูผลการตรวจสุขภาพของพนักงานในภาพรวม ผ่านโปรแกรม My Health Think และพนักงานสามารถดูผลการตรวจสุขภาพของตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน My Health First
นอกจากนี้ โรงพยาบาลยังเปิดให้บริการตรวจสุขภาพนอกสถานที่ทั่วประเทศ การพัฒนาองค์กรหรือภาคธุรกิจใดๆก็ตาม คนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด ดังนั้น ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้องค์กรเจริญก้าวหน้าก็คือ สุขภาพที่ดีของบุคลากร ไม่เจ็บ ไม่ป่วย สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเราอยากให้ทุกคนสบายดี